อยู่บนถนนสายเอเชียนะครับกม107ครับเราจะไม่ได้มาถ่ายสายเอเชียกันนะครับเพราะเราจบไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับในคลิปนี้เราจะมาถ่ายถนนหมายเลข11กันครับซึ่งตรงนี้ก็คือกม107คือจุดตัดกับถนนสายเอเชียครับและเป็นจุดเริ่มต้นของถนนหมายเลข11ครับซึ่งในคลิปนี้ถ้าเห็นผมไม่ใส่แมสผมจะใส่นะครับถ้าผมลงไปในที่ต่างๆแต่ผมจะไม่ใส่เฉพาะเวลาที่ผมลงมาถ่ายเท่านั้นครับซึ่งการลงมาถ่ายของผมก็จะมีน้อยนะครับในคลิปนี้เพราะส่วนใหญ่จะอยู่บนรถแล้วก็พากย์เสียงทับแทนครับ
ถนนหมายเลข 11 จะวิ่งจากอินทร์บุรีไปพิษณุโลกแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่ครับซึ่งที่พิษณุโลกถนนสายนี้จะถูกแบ่งเป็น 2 ท่อนครับก็คือท่อนเหนือกับท่อนใต้ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดูกันที่ท่อนใต้กันก่อนครับซึ่งในท่อนใต้นี้ถนนมันก็จะเลาะไปตามฝั่งตะวันออกของจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดพิจิตรครับจริงๆแล้วถนนสายนี้อยู่ใกล้กับเขตจังหวัดเพชรบูรณ์มากนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์เท่าตาม Google Maps นะครับถนนสายนี้อยู่ใกล้กับเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ใกล้ที่สุดอยู่ที่300 เมตรเท่านั้นเองครับ เริ่มต้นเส้นทางกันที่อินทร์บุรีครับเมื่อเราเลี้ยวเข้าจากสายเอเชียเราก็จะเจอกับการก่อสร้างทันทีครับอันนี้ก็คือโครงการขยายถนนจาก2เลนเป็น4เลนพร้อมกับการปรับปรุงพื้นผิวถนนให้เป็นถนนคอนกรีตครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถนนพังครับเพราะว่ารถ10ล้อใช้กันเยอะมาก
ถนนในช่วงนี้คอนกรีตถือว่าเรียบมากนะครับ เทียบเท่ากับมอเตอร์เวย์ที่สร้างใหม่ได้เลย
นอกจากการขยายถนนและก็ปรับพื้นผิวถนนนะครับโครงการนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานเพิ่มเติมด้วยครับเพื่อจะข้ามทางแยกข้ามคลองและก็ข้ามทางรถไฟครับ
ตรงนี้ก็คือจุดตัดกับทางหลวงหมายเลข3196นะครับไป ลพบุรี เดี๋ยวอันนี้จะเปลี่ยนเป็น2เลนก่อนนะครับตอนที่กำลังก่อสร้างอยู่เดี๋ยวเขาจะสร้างสะพานใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไปเชื่อมกับถนนหมายเลข3196ครับ
จากนั้นเราก็มายังจุดสิ้นสุดของโครงการขยายถนนครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของโครงการขยายถนนเป็น4เลนครับ แล้วก็จะลดเหลือแค่2เลนเหมือนเดิม
ต่อจากนี้ไปถนนมันก็จะหน้าตาซ้ำๆเดิมๆครับเป็นถนน2เลนมี4เลนบางช่วงแล้วก็ไม่ค่อยผ่านชุมชนครับซึ่งนั่นก็ถือเป็นข้อดีครับเพราะว่าถนนสายนี้สามารถใช้เป็นทางเลี่ยงช่วงเทศกาลได้ดีมากครับโดยเฉพาะถนนพหลโยธินบริเวณก่อนถึงนครสวรรค์ครับ
เราอยู่บนถนนพหลโยธินนะครับตรงนี้ก็คือทางแยกกับถนนหมายเลข333นะครับเป็นทางหลักที่จะไป ตัวเมืองอุทัยธานี ซึ่งข้างหน้านี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ หนาแน่นมากที่สุดนะครับสำหรับเส้นทางขึ้นภาคเหนือ เพราะว่าจุดนี้ก็คือจุดที่เส้นทางหลักจากภาคกลางขึ้นสู่ภาคเหนือทุกสายมารวมกันครับ ซึ่งถนนสายเดียวที่จะเลี่ยงส่วนตรงนี้ที่เป็นสายหลักก็คือถนนหมายเลข 11 นั่นเองครับ
ถ้าทำเป็นแผนที่จะเข้าใจง่ายกว่านี้ครับ สังเกตว่าตรงนี้ทางหลักทุกสายมันก็จะมารวมกันครับก่อนถึงทางแยกทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ ซึ่งทางเดียวที่เป็นทางหลักที่จะเลี่ยงทางตรงนี้ได้ก็คือถนนหมายเลข 11 นั่นเองครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่แนวเส้นทางของถนนหมายเลข 11 กันต่อครับ ก่อนถึงแยกวังทองถนนสายนี้ก็จะขยายเป็น 4 เลนครับ แล้วก็สิ้นสุดที่แยกวังทองตัดกับถนนหมายเลข 12 และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของถนนท่อนใต้ครับ ท่อนเหนือนั้นจะไปเริ่มที่แยกอินโดจีนครับ หรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือวงเวียนอินโดจีนครับ ปัจจุบันมีการปรับปรุงให้กลายเป็นวงเวียนแล้วครับ
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับก็คือถนนหมายเลข 11 ท่อนเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิป ในอีกไม่ช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วมาก เพราะว่าเราต้องขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ส่วนหนึ่งของถนนหมายเลข 11 นะครับ ใช่ครับถนนหมายเลข 11 ครับ ถึงแม้ว่าหลักกิโลจะบอกหมายเลข 12 นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าส่วนนี้ก็คือตั้งแต่แยกอินโดจีนที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้แล้วก็แยกวังทองนะครับ เป็นส่วนที่ถนนหมายเลข 11 และก็หมายเลข 12 นับหลักกิโลร่วมกันครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการ นับหลักกิโลร่วมกันกับถนนหมายเลข 11 นะครับ จะมีอีกสายหนึ่งที่ทุกคนพอจะคุ้นหมายเลขก็คือหมายเลข 117 นะครับ นั่นก็คือถนนสายหลักจากนครสวรรค์มาสู่พิษณุโลก
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงหัวข้อนี้ในคลิปทางหลวงหมายเลข 11 ท่อนเหนือครับ
จากตรงนี้อีก 10 กิโลก็คือแยกวังทองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนั้นกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่แยกวังทองกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมและก็น่าจะนักขับอีกหลายๆคนที่ต้องการเหมือนกัน
ตรงนี้ก็คือแยกวังทองครับ อันนี้คือถนนหมายเลข 11 ฝั่งใต้นะครับ ฝั่งเหนือก็คือตรงแยกอินโดจีน ถ้าจะให้ถูกก็คือวงเวียนอินโดจีนในปัจจุบันนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทำมากที่สุดก็คือขยายบริเวณตรงนี้ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 11 สำหรับฝั่งเหนือครับ เพราะมันจะเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะในอนาคตที่รถจะเยอะขึ้นครับ
ปัจจุบันนะครับรถที่มาจากทางอุตรดิตถ์ที่ต้องการจะเข้ากรุงเทพแต่ว่าไม่ไปทางนครสวรรค์ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งบนทางเลี่ยงเมือง แล้วก็ตัดเข้าบนถนนหมายเลข 12 แล้วพอถึงแยกวังทองค่อยเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 11 ครับปัจจุบันยังไม่ค่อยเป็นปัญหามากนะครับเพราะรถยังไม่ค่อยเยอะแต่มักจะมีปัญหาช่วงเทศกาลครับเพราะว่าบนถนนหมายเลข 12 มันก็เป็นถนนสายหลักอยู่แล้วครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าทางกรมทางหลวงมีโครงการลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าทำทางเชื่อมระหว่างถนนหมายเลข 11 ท่อนเหนือกับท่อนใต้น่าจะเป็นประโยชน์ครับเพราะว่าถนนหมายเลข 12 ไม่ต้องมารับการจราจรจากอุตรดิตถ์วิ่งเข้าสู่วังทองเพราะเราจะสามารถวิ่งบนถนนหมายเลข 11 ต่อได้โดยที่เราไม่ต้องเลี้ยวเข้าถนนหมายเลข 12 ครับคิดเห็นยังไงสามารถบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ และนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของถนนหมายเลข 11 สำหรับท่อนใต้ครับสำหรับท่อนเหนือเดี๋ยวเราต้องรอโควิดซาก่อนนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจไว้จะไปถ่ายที่เชียงใหม่ครับสำหรับคลิปหน้านั้นผมยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะทำถนนหมายเลขอะไร แต่ว่าอาจจะเป็น1ใน 2 อันนี้ก็ได้ครับ ถนนหมายเลข 311 กับถนนหมายเลข 340 ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ